ไปไปไปอยู่ไหมไปอยู่ไหม
คนมาเอาไหมมาสั่น
เอาข้ามเทพข้ามเทพ
เปล่าข้ามเทพเพราะท่านได้เอา
เอาไหม
เอาไหม
ออก
ไม่บึง
ตี
มาไหมก่อนทำทาโยออกมาทำทาโยออกมา
ออกมาไหมเจ้า
มามาโยกมาไหม
โอ้ย
คนมาเอาแบบซ้อมเมื่อวานนี่
เอาแบบซ้อมหมู่บ้านนี่ตี
เออ
เออ เอามาดีๆมาดีๆอย่าให้มันได้รับอันตราย
มา เอาไป
มา
เอาข้ามเทพเด้อข้ามเทพมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันจะตกอีหลีเนี่ย
รอหน่อยค่ะซื้อตัวที่ไหนคะ เอา
ปอบเอ้ย ไอ้ต้อง เจ้าอย่าลืมคำเบาเจ้าเด้อว่าเจ้ามาอยู่นี่ข่อยใจเท่าใดเจ้าก็เอาอ่ะ
โอ้ยกะหูจักอยู่ดอกว่าใจเท่าใดเก่าเลี้ยงเงินมันเลี้ยงเงินมันบ่ได้สำคัญกับอีโต้งเลย
เออ
แม่นสิให้นิดนิดน้อยๆกับบ่ได้ว่า
เออ
ถ้าว่าขันเล่นแล้วนะก็ให้จ่ายตรงเวลาเนี่ย
โอ้ย
เอาใจพอตรงเวลาจังไหนโดดเนี่ย
เอามันตรงเวลาบ่เดี๋ยวนี้มันจากอาทิตย์แล้วสองอาทิตย์ไล่สดอีพีที่ผ่านมาสองอาทิตย์แล้วพี่น้องประเทศใจเงินลูกน้อง
ข่อยก็ยังเบาหมูเจ้าไว้แล้วว่าให้หัวหน้าขอมาหมุนแน่ให้ถือเงินไว้ย่ำออกเดินสายมันสิได้มีเงินห้องถง
เอาขันบ่ให้กะกะให้มาบักให้หมาบักไส้ที่เรามาให้
แม่นอยู่ใหญ่ หัวหน้าจะไม่เป็นตาสั่ง
มึงบอกซอยกูนะอีแกกมึงบอกซอยกูบัดสิว่ากูปากเป็นหีเหม็นเบามวน
เอาคอยเว้าคอยจาก็ได้ดอกสิห้องยังไงนี่
ใหญ่ขอจะบอกเรื่องชูฟังเลย
นี่
เออ
ขับรถไปรับเส้นน้ำสาวน้อยเพชรบานแพงน้ำข่อย
เออ
แม่น
ถือเลขสองพัน
อันเพิ่นได้ทะเบียนมาไหมแปดสองแปดเพิ่นอักเอาบัดนี้ถือเลขแล้วว่าส่งไปไล่เขตกลุ่มเนาะเดี๋ยวกลับจากสาวน้อยจะแจกทิปคนละห้าร้อยห้าร้อยมึงมึงได้ไป
เออ
มึงได้ไป
เอาเอามือนี่เพิ่นยังแจกอยู่น่ะเด้
เอา ซ่องแดงเดซ่องแดงเด
แจกยังไงเสียงยังกูตายพุติบอย
ใช่ไหมเลยเขาว่าในนอกปอดไปกันเลยเนาะ
ซองแดงกะร้อยเดียวนึงดอก
<laughs> เอาก็ไม่ได้บอกว่าก็บอกว่าไม่ได้บุระบุเด
นี่เห็นบ่นี่ให้มันคือจังน้องลูกตาลแน่นี่สี่คนเดี๋ยวเอาไป
เออ ไผเนี่ยไผใหญ่ไผ
เอาไปเนี่ย
เอามาก
สาม
เอาไป
เอ้า
ไม่ได้
เอาพงพงสิ
กูดิ
กูละเงือตลกขนาดนี้มาใส่อารมณ์คักแท้
ผู้ใด
ตรง
หนึ่งไม่ใช่วึง
ตรง
สองกู สามอีแกกโอ้ยสิ กูลืม
เนี่ยเนี่ยให้มันสปอร์ตขึ้นน้องยังก่อนนี่
ให้มันสปอร์ตขึ้นน้องลูกตาลนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ยเนี่ย
โอ้ย
เนี่ยเนี่ย
แต่อ่านแต่เอิญซื้ออันผู้เอามาให้กับบ่ถือสิไปใส่มาใส่ก็เจ้สิไปใส่มาใส่ก็ครับ
เมื่อบ้าน
เมื่อใส่
คุณแล้วสารคาม
ไปทางไหน เอาไปสารคามตี
จ้า
แมน
ให้คอยไปน้ำในบ้านคอยอยู่บ้านมะโม่หนองซ่อน
ฮะ
บ้านมะโม่หนองซ่อน
ฮะ
โอ้ยบ้านหลังเลขตัวนั้น
ฮะ
บ้านหลังเลขตัวนั้นแหม
ไปเอาบอลรถมาแม่พง
บอรถเขาอยู่ใส่
ให้คอยไปน้ำแน่
พุ่น
เอาเดี๋ยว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 เจ้าก็สิไปน้ำตี
เออ
เจ้าสิไปใส่
ไปสงขลา
โอ้ยสงขาจังไหนรถมุข่อยนี่ผ่านขอนแก่น
โอ้ย
เข้าไปหาสารคามพูนบ่ได้ไปสงขา
นั่นล่ะคันพัน
เอาเอาบอเอาบอเอาบอสามบอพอดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่ง
มึงนั่งตักกูหาพอมึงอย่างกูดัก
ฮิปฮอป
ตาดาวอ๋อย ตาดักหนากับแห้งมันหนาค่อยอีกอยู่
มือนี่อย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อแม่ง
ไม่ยัง ไม่ยัง
เทิงกลุ่มปิดเทิงหนางาน
เออ เออ
คืดเบิ้งโลด
ยาเบ้าเจ้ายาเบ้าไว้หลาย
แต่ว่ากับมืออื่นกระจายแน่
เดี๋ยวเดี๋ยว
หนีเก้าน่ะกระจายแน่เอาละ
ย่าเบาอันอีพี่ว่าหันสีใจบอกว่า
สิใจเขาบ่ใจ
กูท่านไหนได้ดิ
เอาคือว่าลุยกันกับข่อยไปซอยเจ้าสนะ
ขอท่านไหนบาได้บ่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ตอนนี้ใจบ่ใจบ่มีปัญหาดอก
เออ
ปัญหามันที่ว่ารถสุกบ่ไปเดี๋ยวนี้
เอา
นี่ตอนนี้มันสุกบ่ไปเดี๋ยวนี้
บ่ ไปบ่ไปต้องให้มันไปได้แจกกระสันบ่แล้วได้กับซุ้มเนี่ย
เวิง เวิงซุกซอยกันเวิง
เอาข้าม
ไปมันจะบ่ฮอดสารคาม
เอาไป
โอ้ย สองที่มันเหมิดจี
อีแก
ลมมีหลีแล้วบาดเนี่ยลมมีหลีแล้วบาดเนี่ย
ตายบ่อุ้ยมือขึ้นซ้อมคือว่าเป็นนังสี่วะ
อีแจ็ค
กูบอก
อุ้ย
อีเป็ดมึง
อุ้ยมือนี่คือกองออกยอ
มุเจ้ากับไปคอนอยู่ข้างหน้าเบิด
เดี๋ยว
อุ้ย
กู
เดี๋ยว
อุ้ย
กู
ซ้อมไหมได้นี่
เดี๋ยวเอาส่งกูออกจากที่รถด้วยนี่ เว้ย สูไปซ่อมมาใหม่เด้อตลกเลี้ยงนี่กูอันตราย
เขาอัดขึ้นแต่เขา
กันบ่มีหัวหน้าบ่มีไผผ้าสูไปล่ำได้กูจะบอกให้
โอ้
โอ้ย
ย ไปรับเอาเองก็ได้หรอก
เอาไปล่ำจะไหนไปล่ำแบบบ่มีหัวหน้าติ
บ่มีหัวหน้ากระสั่งป้ายอยู่ข้างรถก็มีอยู่
โอ้ย
โอ้
จะพามาจ่ายเงินกับอีตรงสวัสดีค่ะกูสิวางสิ
เอาไปไปไปยูไปแก๊กยูไป
ไป
ยูไป
ไปแค่ไหนโชเฟอร์มาทักคืนอยู่อ่ะ
มาจากทางไหนอีก
ตัวเอา
โอ้ โอ้
เป็นตา เป็นตาท่านรถบบุ
พี่น้องไทยจังหาร
ให้โซเฟอร์ยับไปทางหนาวยังสิไปได้
แก
แมนอยู่
พี่พี่ เลยเวลาออกนะพี่
บักโซเฟอร์
พี่โอ้ยบักควายเอ้ย
แม่ แม่เวิงแม่เวิง
มึงสออกแม่มงามไหน
แม่เวิงมาแม่
อันอันเดียวกันตะค่ะ
อะไรคะ
พากันโศกันนี่อันรถสิไปทางใดเนาะค่ะเนี่ยรถท่านนี่
สารคามค่ะ
สารคามสารคาม
โอสารคาม
แมน
พอดีละสันไปน้ำเนี่ยค่ะ
ห่วย
ไปจังไหน
โอ้ย
ไปจังไหนซื้อตั๋วไปเลยนี่
เอาบ่ซื้อจังไดสองบาทพุ่นน่ะ
เอาผู้ใหญ่ตีก็ซื้อหลายบาทแท้
อากาบอลา
ไม่อย่างสินั่งผู้เดียวสองบอนั่นตี
ที่นี่แม่เนาะสู บออันมาก่อนจะซื้อผู้หนึ่งสิมาน้ำกล
โอ้ไม่กับผัว
ผัวก็ได้
โอ้ยอัน
เอิ้นผัวโลด
ก็จะไม่ได้รับดอก
เอาเป็นอย่างคือมาจังสั้นเต็มระบอกคะ
คัน อันรถสิออกแล้วมันออกตรงเวลา
โอ้ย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 ออกจังไหนก็จะยังมาเพิ่นสิมาน้ำกลอีกหานาที
โอ้ยรถรถเต็มรถเต็ม
มันถ่าบ่ได้มันถ่าบ่ได้ไปไปออกไปไปเวิงคือรถไป
ถาบ่ได้ดอกรอบ่ได้ดอก ตอนนี้ก็
โอ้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  เมียนบัดนี้ กองกันเอเล่ พงจะบังไม่พงตายแล้ว
เดี๋ยวแกเดี๋ยวจะเฝ้าอยู่แล้ว
อี
เลิกเก็บเลิกเก็บอีหลีเนี่ย
สี อีสันดาน กูว่าเป็นสร้างสุรินทร์มาทับกู
มีซีตดแม่สูมีซีตดแตกแม่สู
แก แก
ฮะ
คอยบ่ขี่ดอกรถขอยสิย่างเอา
เอาขึ้นรถรถสิออกแล้ว
คอยสิย่าง
กูว่าเป็นสร้างสุรินทร์มาทับกูอีกควาย
เดี๋ยว อี
เจ้าลูกเกิน ขี่ใครเจ้า
โอ้โอ้
สี่เจ้าเบิ้งอันนี้ด้วยเนี่ย ขาเจ้าเลย
อีแจ็คกี้
ไม่หยัง
มึงมองดีดู
โอ้
อีตรง
ขามี
มึงมองขากูดู
มูเจ้าก็อย่าปึกหลายผู้นึงก็อยู่ทั้งหน้าผู้นึงก็อยู่ทั้งหลังมันก็จังบ่เดินหากัน
คันซูสิคันซูสิเลนยังสิ ไปบอกหัวหน้าบอย
เดี๋ยว ไพ่สิรับผิดชอบขากูนี่กูถามก่อน
เอากะจิสู้ตัวสู้เอินกันมาแหม
คืนคืนรถสิออกแล้ว
คืนอีหามึง
เมียนบัดนี้
คู่
จ้าจะมาแล้วจะหาเนี่ย มา
มันหันใจบ่ละพง
แจก แจก
ก็เบิ่งเอาเพิ่นนี่ไปหยังเด้อ
อีแจ็คกี้
อีปากกีมึงเอ้ยมันเป็นข้างกูลุกเข้าไปทางในเลยตี
มุกนี่บ่ได้ซ้อมเลยเด้อน่ะมันมาสดๆเลยเด้ออีซีนั่น
มึงที่หลังน่ะสิเลนมุกตลกนี่มึงต้องปรึกษามือปรึกษาพวก บ่แม่นว่ามึงสิเลนเอาผู้เดียว
เออ
อักเลนเอาผู้เดียว
บอกมาเนี่ย
แต่ว่าขันย่ำเขาเฮ็ดขึ้นนั่นเนื้อฟ้ายังมีฟ้าได้หนู
เอาคืนคืน
นี่
สิได้ไปบ่เนาะเนาะ
คืนรถเดี๋ยวนี้ คืน
เอาจากไหนจ้า
ขึ้นตัว
ไปไปไปหอดเวลารถออกแล้วไปไปเสียเวลาเวลา
ทอดขึ้นเพราะท้องเทียนเรียกกูออกแทกว่าเลย
ไป
โอ้สตาร์ท
โอ้ย สั้นหาพองบ่
มึงโยกหาพอติ
รถตกหลุม
โอ้ย
หลุมมันไหล
ไปไปไป
ไปเอาข้ามเทพนนท์แสบงข้ามเทพนนท์แสบงข้ามเทพ
เดี๋ยวฟ้าก้อนรถจะออกได้นะออกหน้าต่างก่อน
ข้ามเทพรถจอกอะนะ
เป็น
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบชานชาลาที่สามสิบสองกรุงเทพสารคามรถจะพร้อมออกแล้วค่ะผู้โดยสารทุกท่านเตรียมพร้อมนะคะ
ไปเลยนะคะไปมึงสั่นหาพอมึงสิ ไป
โอ้ยโชคดี
เอาเดี๋ยวพอท่านรถเราเยอะรถรถออกแล้ว
สิบ่ได้ไปด้วย